อ้าวไม่ มาพอดีเลย ระหว่างที่พี่ไม่อยู่ พี่ฝากมาดูแลแม่ด้วยนะ
ค่ะ
พี่แกไปทำงานต่างจังหวัดตั้งหลายวัน ทีนี้ เราได้แกล้งยายไม้ได้เต็มที่เลยลูก
ใช่ค่ะแม่
ก๊อฟ ไปเป็นอาทิตย์เลยเหรอลูก
ครับแม่
แบบนี้ ก็ไม่มีใครดูแลแม่สิ
แม่ครับ ที่บ้านยังมีอันกับไมค์อยู่นะครับ
อย่างน้องแก แม่จะพึ่งอะไรมันได้
แม่อะ
เดี๋ยวผมทำงานเสร็จ ผมจะรีบกลับมาหานะครับ อัน ฝากแกดูแลแม่ด้วยนะ
รู้แล้วน่ะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
แม่ครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
จ้าลูก
อ้าวไม่ มาพอดีเลย ระหว่างที่พี่ไม่อยู่ พี่ฝากมาดูแลแม่ด้วยนะ
ค่ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
แม่คะ เสื้อผ้าแม่หนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูไปทำความสะอาดบ้านก่อนนะ ถ้าแม่มีอะไรก็เรียกหนูได้เลยนะคะ
แม่คะ พี่ก๊อฟไปแล้ว เราทางสะดวกแล้วค่ะคุณแม่
<laughs> พี่แกไปทำงานต่างจังหวัดตั้งหลายวัน ทีนี้ เราได้แกล้งยายไม้ได้เต็มที่เลยลูก
ใช่ค่ะแม่ ของแกเอาไปซัก
นี่ แม่หายป่วยแล้วเหรอคะ
แม่ฉันไม่ได้ป่วยค่ะ
ลูกชายฉันไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดตั้งหลายวัน งั้นแก ก็ไปนอนห้องเก็บของแล้วกัน
เออแต่ว่า
แกมันก็แค่สะใภ้ แม่ฉันสั่งให้ทำอะไรแกก็ต้องทำสิ เพราะยังไงเนี่ย แกมันก็เป็นได้แค่คนนอกไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้หรอก
ลูกชายฉันไม่อยู่ คนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้ก็คือฉัน ลูกสาวฉันกำลังท้อง และห้องที่แกนอนอยู่ มันก็โล่งแล้วก็สว่างกว่า ฉันจะให้ลูกสาวฉันไปนอนในห้องนั้น ส่วนแก ก็ไปนอนที่ห้องเก็บของ
ก็ได้ค่ะ
แล้วจะมองอะไรล่ะไปซักผ้าสิ
เออ ถ้าแกซักเสร็จแล้ว ก็ไปเปลี่ยนผ้าปูให้ลูกสาวฉันด้วย มันสกปรก แล้วก็ทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูให้มันเรียบร้อยด้วย
ค่ะ
คุณแม่นี่สุดยอดไปเลยค่ะ
นี่มันแค่เริ่มต้นเองนะลูก ต่อไปถ้าแกอยากได้อะไรก็สั่งมันทำได้เลย มันเป็นแค่สะใภ้ มันก็เหมือนคนใช้ในบ้านนั่นแหละ
ได้ค่ะคุณแม่ โอ๊ย ทำอะไรเสียงดังนักหนาเนี่ย ปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ไอ้ไม้ ฉันบอกให้ปิดไง ปิด
เออเออ
ไม่ต้องชงต้องใช้มาลัยเครื่องดูดฝุ่นน่ะ เสียงดังน่ารำคาญ ใช้มือเก็บนู่น
เออ อัน ช่วยขยับให้พี่หน่อยได้ไหม พี่จะเก็บขยะตรงนั้นอะ
ไม่เห็นเหรอว่าท้องอยู่มันขยับลำบาก
งั้น อันเก็บให้พี่หน่อยได้ไหม
แกกล้าใช้ฉันเหรอ แม่คะ แม่คะยายไม้มันใช้หนูเก็บขยะค่ะแม่หนูปวดท้องค่ะแม่โอ๊ย แม่คะ
ยี่ไม้ แกอย่าได้กล้าใช้ลูกฉันนะ
ตะโกนเมื่อกี้เจ็บคอจังเลยอ่ะ เดี๋ยวแกช่วยไปเอาน้ำอุ่นมาให้ฉันหน่อยสิ แม่คะ
เออ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ อ่ะ น้ำ
โอ๊ย ร้อน นี่แกตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม มันร้อนเกินไป ไปเปลี่ยนมาใหม่ บอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะเอาน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อน
แกจะทำอะไร
เออ กำลังจะซักผ้าค่ะ
ฉันรู้ ว่าจะซักผ้า ใครให้แกใช้เครื่องซักผ้า แกต้องซักมือเท่านั้น ซักผ้าของลูกสาวฉันด้วยล่ะ ซักให้มันเร็วๆด้วย ยังมีงานบ้านที่ต้องทำ
โอ๊ย ปวดขาจังเลย ไม่ แกมานวดขาให้ฉันก่อนสิ
แต่ว่าผ้าที่ซักไว้ยังไม่ได้ตากเลยอะ
คุณแม่คะ ระหว่างตากผ้ากับนวดขาให้หนู คุณแม่ว่าอะไรสำคัญกว่ากันคะ
ก็ต้องนวดขาสิลูก ตากผ้า เดี๋ยวค่อยไปตากก็ได้ มานวดขาให้ลูกสาวฉันก่อน
แต่ว่า
ไม่ตรงไม่แตะอะไรทั้งนั้นอะ เร็วสิ มานวดขาให้ลูกสาวฉันสิ ยังมองหน้าอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
นวดให้มันเหมือนคนมีแรงหน่อยสิ เร็วๆ อ๊ะ เบามือหน่อยสิ นี่มันก็แรงเกินไป
ไม่ พี่กลับมาแล้ว
พี่ก๊อฟ ไหนพี่บอกว่าจะกลับมาพรุ่งนี้ไงคะ
พอดีงานพี่เสร็จไวพี่ก็เลยกลับมาก่อน แล้วแม่กับน้องไปไหนอะ
เอ่อ น่าจะอยู่ในห้องกันค่ะ พี่กลับมาเหนื่อยๆมาเดี๋ยวไมค์ช่วยถือของให้
นี่มันเสื้อผ้าน้องไม่ใช่เหรอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ อย่าบอกนะ ว่ามายเป็นคนซักให้น้อง มายจะซักให้น้องทำไม แม่เป็นคนสั่งให้มายทำใช่ไหม
เออ คือ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไมค์ทำได้ ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่
ตอนพี่ไม่อยู่ ไมค์คงลำบากใจมากสินะ งั้นเดี๋ยวพี่เอาของขึ้นไปเก็บเอง ไมค์ได้ไม่เหนื่อยเนาะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ อันน้องสาวพี่ เขานอนอยู่ที่ห้องเราค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไมค์เอาไปเก็บที่ห้องเก็บของให้
เดี๋ยว อันไปอยู่ในห้องของเราได้ไง นี่แม่ทำเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ไปคุยกับแม่เอง
จะคุยอะไรกับแม่เหรอ แหม พอลูกฉันกลับมารีบฟ้องเลยนะ ไม่พอใจเหรอ แล้วฟ้องอะไรไปบ้างล่ะ
ไมค์เขายังไม่ได้ฟ้องอะไรเลยนะครับแม่ แม่ครับ ไมค์เข้ามาเป็นลูกสะใภ้ในบ้านเรา ไมค์ก็เหมือนเป็นลูกสาวของแม่คนหนึ่ง ทำไมแม่ทำแบบนี้อ่ะ แม่ให้ไมค์ไปนอนในห้องเก็บของได้ไง ไหนจะเรื่องซักเสื้อผ้าให้อันอีก ไม่เห็นไมค์เป็นอะไร ไมค์เป็นลูกสะใภ้แม่นะ
ลูกสะใภ้อะไรล่ะ มันก็เป็นแค่แม่บ้านก็เท่านั้นแหละ ก็แม่บอกมาแบบเนี้ย เราจ่ายค่าสินสอดไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะใช้มันทำอะไรก็ได้
หุบปากไปเลยอัน แกจะพูดอะไร ให้เกียรติไมค์เขาด้วย ไมค์ก็เป็นพี่สะใภ้แกนะ ถ้าแกจะพูดจาแบบนี้ แกไม่ต้องเรียกฉันว่าพี่ ผมไม่คิดเลยนะ ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในครอบครัวเรา
ก๊อฟ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ทำไมแกต้องตะโกนด่าน้องแกด้วย น้องแกกำลังท้องอยู่นะ อ๋อ เพราะคนนอกคนนี้ใช่ไหม ถึงทำให้แกเปลี่ยนไปขนาดนี้
ไมค์ไม่ใช่คนนอก คนนอกที่ไหนจะยอมทำเพื่อครอบครัวขนาดนี้ แบบนี้แม่ยังมองไมค์เป็นคนนอกอยู่อีกเหรอ
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สะใภ้ควรทำอยู่แล้วนี่
มันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ แม่ลองคิดกลับกันดูบ้าง ถ้าอันเขาโดนแบบนี้ แม่จะรู้สึกยังไง ถึงแม่ไม่รู้สึก แต่ผมรู้สึก ถ้าแม่กับอันยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมว่าเราแยกกันอยู่เถอะ แม่อยากทำอะไรในบ้านหลังนี้แม่ก็เชิญทำไปได้เลย ผมกับไมค์ จะไปอยู่ที่อื่น ครับที่อยู่ได้ แต่ครับใจอยู่ยาก
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอาคืนไป